เพราะความน่ารักเปลี่ยนแปลงให้มนุษย์ หัวใจอ่อนโยน นักโทษเรือนจำรัฐวอชิงตันได้รับอนุญาตให้เลี้ยงแมวได้ ถ้าพฤติกรรมดี ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าความน่ารักของน้องแมว ยากเกินกว่าใครจะทนไหว ด้วยรูปร่างหน้าตาที่น่ารัก ขนนุ่มปุกปุยและนิสัยที่แสนจะเย่อหยิ่ง แต่ก็ขี้อ้อน จึงสามารถตกทาสใหม่ให้มาตกหลุมรักกันอย่างได้ง่ายๆ และด้วยเหตุผลความน่ารักจึงทำให้เหล่าน้องแมว ได้ถูกนำไปใช้เป็นตัวช่วยในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมให้กับผู้เลี้ยงได้ อย่างในรัฐวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกา เรือนจำประจำรัฐได้มีการจัดโครงการพิเศษให้กับเหล่านักโทษที่มีพฤติกรรมที่ดี สามารถที่จะรับน้องแมวไปเลี้ยงได้ โดยมุ่งหวังว่าความน่ารักนี้จะช่วยเปลี่ยนแปลงให้กับผู้ที่มีจิตใจอ่อนโยนขึ้น โครงการนี้เป็นโครงการทดลองที่จะให้นักโทษที่มีความประพฤติดี ได้รับอนุญาตให้เลี้ยงน้องแมวได้ โดยน้องแมวเหล่านี้เป็นน้องแมวจรจัดที่ถูกทางศูนย์พักพิงเก็บมาดูแล ซึ่งในต่างประเทศจะมีกฎว่าหากสัตว์จรจัดเหล่านี้ไม่มีผู้มารับเลี้ยงในเวลากำหนดจะถูกการุณยฆาต ซึ่งส่วนใหญ่แมวเหล่านี้มักเป็นน้องแมวที่มีปัญหาเช่น เคยถูกทารุณกรรมมาก่อน หรือถูกทิ้งมาทำให้ค่อนข้างกลัวและไม่ชอบเข้าหามนุษย์ ทั้งนี้เบื้องหลังประตูเรือนจำในรัฐวอชิงตันแห่งนี้นั้น อาจจะแตกต่างจากเรือนจำไหนๆนั้น เพราะไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าเป็นสถานที่ที่กักขังอาชญากรผู้ทำความผิดมากมาย ภาพลักษณ์ของพวกเขาเป็นคนน่ากลัวและโหดร้าย แต่สำหรับที่เรือนจำที่นี่สามารถพบกับนักโทษเลี้ยงเหล่าน้องแมวอย่างมีความสุขและอ่อนโยน แม้ว่ากำลังรับโทษจำคุกอยู่ก็ตาม โครงการนี้ทางศูนย์พักพิงจะร่วมมือกับทางเรือนจำ โดยนำน้องแมวที่ไม่ได้ถูกรับไปเลี้ยงมาอาศัยอยู่ร่วมกับเหล่านักโทษในคุก เพื่อให้นักโทษได้ดูแลซึ่งเป็นทั้งการช่วยคลายความเครียด และปรับนิสัยของพวกเขาด้วย เมื่อน้องแมวมีปัญหามาอยู่กับนักโทษก็เกิดเรื่องมหัศจรรย์ขึ้น เพราะเหล่านักโทษที่ได้เลี้ยงแมวต่างประพฤติตัวดีขึ้นมาก ตั้งใจทำงานประจำเพื่อแลกกับขนมแมวและของเล่นแมวต่างๆ นอกจากนี้การนำน้องแมวมาให้อาศัยอยู่กับเหล่านักโทษในเรือนจำครั้งนี้ ยังทำให้นักโทษที่แต่ก่อนเคยมีปัญหากันตอนนี้ก็มาพูดคุยกันว่าแมวของใครน่ารักกว่ากัน บางคนก็อุ้มแมวหรือเล่นกับแมวทั้งวัน บางคนบอกว่าไม่ได้สนใจที่จะเลี้ยงแมว พอได้คลุกคลีกับแมวก็เลี้ยงแมวเป็นอย่างดี แถมให้นอนบนเตียงกับตัวเองอีกต่างหาก ซึ่งเหล่าแมวที่มีปัญหาเองก็เรียนรู้และเปิดใจที่จะได้อยู่ร่วมกับมนุษย์ ทำให้โครงการนี้สำเร็จเกินคาดครับ อีกทั้งยังมีนักโทษที่เมื่อพ้นโทษแล้วก็ยังคงขอเหล่าน้องแมวไปเลี้ยงเป็นการถาวรได้อีกด้วย ต่อจะให้หัวใจแข็งแกร่งขนาดไหน หากได้มาอยู่ร่วมกันบอกได้เลยว่าต้องแพ้ทางให้กับเหล่าเจ้านายตัวน้อยเหล่านี้อย่างแน่นอน